ผลไม้ สวัสดีค่ะ เอาใจสายสุขภาพกันอีกแล้ววันนี้คุณลูกค้า ต้องโชว์ เพราะว่าเพิ่งมาสดๆเลยคุณลูกค้า วันนี้ที่น่าทานนะ เดี๋ยวจะโชว์เฉพาะวันนี้ที่น่าทานนะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ผลไม้นำเข้าผลไม้ไทย ทุกอย่างอยู่ที่นี่เลยคุณลูกค้า แผนกอาหารสดของทางห้าง Taweekit Supercenter วันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ต้องนำเสนอก็คือเป็นลองกองค่ะคุณลูกค้า ลองกองวันนี้ขายกิโลกรัมละ 45 บาท ลูกแบบคัดไซส์มาแล้วนะคะ ลองกองไม่ต้องกินลูกใหญ่ใช่ไหมลูกเล็กๆนะ ถ้าลูกใหญ่แล้วเม็ดเขาจะใหญ่ใช่ไหมนี่กำลังทานเลยนี่ 45 บาทค่ะ กิโลกรัมละ 45 บาทคุณลูกค้านี่โอ้โหเป็นไง ลองกองค่ะเพิ่งมาถึงคุณลูกค้า ก็จะประมาณเดิมนะคุณลูกค้ามีมะละกอนะคะมะละกอใหญ่มาก ต้องใหญ่ขนาดนี้เลย มะละกอเรดี้เขาว่างั้นนะลูกใหญ่มาก กำลังยังไม่สุกมากเท่าไหร่ ขนาดนี้เลยมะละกอเรดี้ สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะปกติจะเห็นฮอลแลนด์นะเอ้า ใครอยากทานคุณลูกค้าอันนี้ขายเป็นกิโลนะคะกิโลกรัมละ30 บาทคุณลูกค้า มะละกอเรดี้ค่ะนี่ให้ชม นี่เอาใจสายรักสุขภาพนะคะ ขาดวิตามินไม่ได้ไม่ต้องทานวิตามินเสริมนะคุณลูกค้าแค่ผลไม้ก็พอแล้วนี่ มะม่วงสุกนะคะนี่กิโลกรัมละ80 บาทค่ะมะม่วงสุกไซส์จัมโบ้นะวันนี้ขายกิโลกรัมละ80 บาทค่ะ หรือถ้าจะเป็นไซส์เล็กลงมา อันนี้ยังไม่สุกนะสีเหมือนสุกเลยอะแต่ยังไม่สุกนะเนี่ย อันนี้60 บาทค่ะมะม่วงสุกเหรอยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกคุณลูกค้า60 บาทค่ะอันนี้เป็นไซส์เล็กลงมานะคะ สายสุขภาพ เป็นผลไม้ที่พิเศษมากมีวิตามิน7ชนิดอยู่ในนี้แล้วคุณลูกค้า อะโวคาโดนะคะบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงผิวนะคะอะโวคาโดเลย วิตามินเยอะมาก วันนี้ขายกิโลกรัมละ 85 บาทนะจ๊ะอะโวคาโดที่ Taweekit Supercenter อะโวคาโดเรามี 2 เกรดนะคะคุณลูกค้า อันนี้เป็นเกรดไทยค่ะ ราคาจะถูกหน่อย 89 บาท เดี๋ยวมีนิวซีแลนด์ด้วยอะโวคาโดนิวซีแลนด์ก็มี ก็เราจะคัดมาเฉพาะแบบ สุดๆเลยอ่ะ นี่ อันนี้เป็น มะละกอฮอลแลนด์ก็วันนี้ขายกิโลกรัมละ 60 บาทนะคะ ผลไม้ฝรั่งกิมจู วันนี้ขายกิโลกรัมละ 50 บาท น่าทานมากฝรั่งกิมจู ทำไมฝรั่งต้องห่อถุงด้วย กันแมลงใช่ไหม ฝรั่งกิมจู ใครที่ชอบทานผลไม้สดนะจะรู้ว่า ทานแล้วมันดีมาก ยังไงก็ต้องมีนะคะ มาต่อจ้ะ แก้วมังกรแดงนะ แก้วมังกรแดงวันนี้ขายกิโลกรัมละ 55 บาทนี่ แก้วมังกรแดง มีทั้งแดงทั้งขาวนะ แต่ว่ามังกรแดงลูกเขาจะเล็กลงมาหน่อย โอ้โห เป็นไง หรือจะเป็นแก้วมังกรขาวดีกับสุขภาพด้วยนะ เป็นผลไม้ของคนที่ลดน้ำหนักด้วยนะคะ แก้วมังกร โดยเฉพาะสีแดงนะคุณลูกค้า มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ antioxidant ด้วย ถ้าทานสีแดงก็คือได้เรื่องของลดน้ำหนักด้วย แล้วก็มี antioxidant ให้ด้วย อันนี้เป็นสีขาว สีขาวจะ 50 บาทจากคุณลูกค้า บางคนบอกไม่ชอบทานสีแดง เพราะว่ามันติดมือ ไม่จริงนะคุณลูกค้า ประโยชน์เขาเยอะนะสีแดงอะ อันนี้ 50 นะสีขาวคุณลูกค้า ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งนี่ ส้มเขียวหวานวันนี้ขายกิโลกรัมละ 50 บาทจ้า กิโลกรัมละ 50 บาทคุณลูกค้า หรือจะเป็นในส่วนของแตงไทยค่ะ มีแตงไทย มีส้มแมนดารินใหญ่ แตงไทยวันนี้ขายกิโลกรัมละ หอมมาก เขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะคุณลูกค้า แค่ดมก็อยากทานแล้วนะ แตงไทยค่ะ วันนี้ลูกใหญ่นะ กิโลกรัมละ 20 บาท หรือจะเป็นในส่วนของส้มแมนดาริน วันนี้เราขายกิโลกรัมละ 200 บาท ส้มแมนดาริน เวลาเลือกส้มคุณลูกค้าเลือกสีประมาณนี้นะคะ นี่ กิโลกรัมละ 200 จ้า ใครชอบทาน เมลอนญี่ปุ่น เมลอนญี่ปุ่น เขาบอกให้ดู เมลอนค่ะต้องเปิดก่อนใช่ไหมถึงจะหอม เมลอนญี่ปุ่น140 บาทคุณลูกค้าเมลอนญี่ปุ่นลูกใหญ่มาก เมลอนเขาจะหอมกว่าแคนตาลูปนะคุณลูกค้า เมลอนเมลอนแตงเมลอนแคนตาลูปวันนี้เราขาย50 บาทจ้ะ ดมยังไงก็ไม่ได้กิน 50 บาทคุณลูกค้าว้าว ยังไม่จบนะคุณลูกค้าดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปดูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ด้วยใจเย็นๆจะโชว์ให้ครบเลยวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่อันนี้70 บาทอันนี้เมลอนไทย มีเมลอนไทยกับเมลอนญี่ปุ่นนะ ผิวเขาต่างกันนะแต่รสชาติไม่แน่ใจน่าจะต่าง นะคุณลูกค้า ไม่ได้กินเลย ดมเท่าไหร่ก็ไม่ได้กินเมลอน อันนี้70 บาท แตงโมก็มาจ้ะ แตงโมจินตลาวันนี้ขายลูกขายเป็นลูกจ้ะ แตงโมจินตลาขายลูกละ45 บาทจ้าเดี๋ยวพาไปดูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ ลูกไหนก็มานะใครชอบทานลูกไหน ลูกไหนดำลูกไหนแดงลูกพับอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะนี่ พับจีนวันนี้ขาย9 บาทเองอะ ลูกพับจีนขาย9 บาทลูกค้า
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
จ้าไม่เป็นไรลูกค้าเลือกได้ค่ะเดี๋ยวลูกไปแล้วค่ะลูกค้าถอย โอเคเลยเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ ลูกไหนแดงก็มา อันนี้ลูกไหนแดง ลูกไหนแดงลูกละ8 บาทคุณลูกค้า วิตามิน อันนี้วิตามินซีนะคุณลูกค้าใครยังไม่เคยทานต้องทานนะลูกไหนแดงดีมากวิตามินซีมาเต็ม อันนี้แดงนะลูกไหนแดง ลูกไหนดำวันนี้ขายลูกละ5 บาท ลูกไหนแดงจะแพงกว่านิดนึงนะคะลูกค้าอันนี้ลูกไหนดำค่ะ5 บาท5 บาท อร่อยอร่อย ขายกิโลกรัมละ105 บาท105 บาทกิโลกรัมละ105 บาทเอาไปคั้นน้ำ ก็มีนะแอปเปิลวันนี้เรามีทุกสายพันธุ์นะคุณลูกค้าแอปเปิล สับปะรดภูแลก็มีนะจ๊ะวันนี้ แล้วก็อันนี้ที่แบบลูกค้านิยมมาก เขาเรียกว่า รอบที่แล้วหนูก็โชว์ไปนะ รอบนี้หนูก็จะโชว์อีกเพราะมัน หอมมากหวานกำลังดีขายถ้วยละ20 บาทถ้วยใหญ่มาก ถ้วยละ20 บาทเปิดให้ดูนี่เป็นไงโอ้โห20 บาทต้องมาคุณลูกค้า ยั่วๆโอ้ยน้ำหยด โอ้ย ตะแคงมากไม่ได้ อันนี้คือความอยากให้คุณลูกค้าเห็นนะคะเราก็แบบ ตะแคงถ้วยไม่ยอมตะแคงกล้องนะทำไปได้แล้วใส่ลุง โอ้ยเดี๋ยวสักครู่นะลูกค้านี่อ่ะ ชัดไหมตรงนี้เลย20 บาทเอง หวานๆกินแล้วสดชื่นนะคุณลูกค้าเขาเรียกว่าวุ้นมะพร้าวนี่ถ้วยละ20 บาทแช่รอคุณลูกค้าอยู่ที่แผนกอาหารสดเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ20 บาทคุณลูกค้า มากเย็น ผลไม้เยอะมาก เป็ดเป็นตัว CP มีเข้ามาไหมครับโอ้ย อันนี้จริงหรือหยอกเนี่ยคุณอนุภาพเหรอ เป็ดเป็นตัว CP เหรอเดี๋ยวนะเราถามให้พี่ เป็ด CP เป็นตัวมีไหม เป็ด CP เป็นตัวมีเข้ามา คำถามนี้ยากมากเลยเป็ด ซีพีไม่มีค่ะมีแต่เป็ดเชอรี่ค่ะลูกค้า มีแต่เป็ดเชอรี่นะคะตอบคุณอนุภาพนะคะ ไหน มาดูผลไม้นอกพี่ตู้นี้เป็น ผลไม้นอกใช่ไหมพี่ใช่ไหมมาดูมุมผลไม้นอกบ้าง มา เขาอยู่ในตู้นะคุณลูกค้าบางคนอาจจะไม่เห็นนะ หัวใจมาเยอะเกินแล้วหน้ามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเขาไม่น่าขึ้นหมอกเลยอะ เปิดได้ ไหมเนี่ย พี่หนูเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้นี่เป็นไง เอามาเรียกยอดไลค์คนดูคุณลูกค้าใครอยากทานกดไลค์ให้หนูก่อน น่าทานมาก100นะคุณลูกค้า นี่เล็กแล้วเหรอหนูว่าใหญ่นะเนี่ย เล็กสำหรับเกรดนอกแล้วพี่เนาะใช่ไหมนี่มันใหญ่แล้วนะพี่พิมพ์ผิดหรือเปล่า จริงๆเนี่ยสตรอเบอรี่สดเล็กว่างั้น หลอกลวงแล้วนะเนี่ย หนูว่าใหญ่นะเนี่ยน่าจะเล็กนะอุ้ยขออนุญาตหน่อยอุ้ยใบสดมากคุณลูกค้าขออนุญาตหยิบหน่อยนะ หนูบอกเลยว่าไม่กี่ลูกเหรอ1 2 3 4 5 6 6ลูก 6ลูก100ถูกแล้วคุณลูกค้าของคำของนำเข้า6ลูก100สตรอเบอรี่ค่ะ เป็ดซีพีไม่มีค่ะมีแต่เป็ดเชอรี่ตอบพี่อนุภาคไปแล้วนะนี่100คุณลูกค้าสตรอเบอรี่ค่ะ ยังไม่พอ อันนี้เขาเรียกว่าบลูเบอร์รี่ขายแค่80 บาทเอง ใครทานบ้างบลูเบอร์รี่ เราต้องกินนะคุณลูกค้าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะอาหารเสริมหลายๆเจ้าเอาไปทำนะแบบว่าตระกูล ตระกูลเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆนะหนูบอกเลยนะ ทานของสดดีที่สุดนี่ ทานของสดดีที่สุดคุณลูกค้าอย่าไปกินพวกวิตามินเชื่อหนู นี่ใครอยากทานจริงๆเรื่องจริงเลย วิตามินเสริมอะไรเงี้ยก็งานนั่นแหละต้องทานของสดนะคุณลูกค้าอันนี้80 บาทด้วยจ้ะบลูเบอร์รี่นอกค่ะ80 บาท มา ต่อค่ะ กีวี เขาจะหวานอมเปรี้ยวนะคุณลูกค้านี่กีวีสีทอง ลูกใหญ่มากเลยวันนี้ขาย48 บาทกีวีสีทองคุณลูกค้า48 บาท ซันโก ซันโกซันโก48 บาทขายเป็นลูกนะคุณลูกค้าลูกละ48 บาทกีวีจ้า จริงๆมีเยอะนะคุณลูกค้าแต่อันนี้เลือกเฉพาะที่เข้าตานะคะ เข้าตาหนูนะคะ อันนี้เป็นองุ่นเขียวไร้เมล็ด USA แพ็คนี้117 บาทจ้า น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ300 กรัมกว่าๆนะคะลูกใหญ่มากไร้เมล็ด117 บาท ลูกพรุนสด เดี๋ยวจะบอกว่าไม่เป็น นี่ ใครชอบทานลูกพรุนสดแพ็คนี้60 บาทคุณลูกค้า ลูกพรุนนะคะเนี่ยมองไกลๆนึกว่าองุ่นแดงไม่ใช่นะลูกพรุนสดขายอยู่ที่ทวีกิจนะคะแผนกอาหารสดแพ็คละ60 บาทคุณลูกค้าลูกพรุนสด ตู้บ่อยเกินไปแล้วเนี่ย สาลี่หิมะค่ะนี่ลูกละ35 บาทจ้า
ลองลงไป
ควันขึ้นเลย หมอกขึ้นเลยเพราะว่าข้างในตู้เย็นมาก อุณหภูมิข้างนอกร้อนไง ข้างในตู้เย็นมากแล้วก็นี่เลยใครที่ชอบทานเขาเรียกว่าอะไรนะอะโวคาโดแบบสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ รสชาติเขาจะแบบ ค่อนข้างจะมีรสชาติมากกว่าของไทยนะคุณลูกค้ารสชาติต่างกันตรงรสชาตินะ อะโวคาโดนิวซีแลนด์วันนี้ขายเป็นลูกนะคุณลูกค้า ราคาต่างกันมากของไทยกับของนิวซีแลนด์ลูกค้าบางคนแบบ เข้าใจผิดของไทยขายเป็นกิโลกิโลกรัมละ85 บาทแต่ถ้าเป็นนิวซีแลนด์ขายเป็นลูกนะคุณลูกค้าลูกละ60 บาทแต่ว่ารสชาติต่างกันแน่นอน หลายๆคนก็ชอบทานแบบเกรดนำเข้านะคะวันนี้ก็มีบริการคุณลูกค้าหรือบางคนชอบทานเป็นของไทยก็มีบริการคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะนี่ มากมายหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมนะคะข้างล่างจะเป็นพุทราจีนนะคะคุณลูกค้าสีเขียวๆนี้นะคะพุทราจีนขายแพ็คละ60 บาทนี่ ประมาณนี้เลย ผลไม้เยอะมากนี่คุณลูกค้าแอปเปิลเขียวแอปเปิลฟูจิ เผือกมีทุกอย่างเลยตรงนี้เลยคุณลูกค้า สับปะรดกล้วยน้ำว้ามุมนี้นะโอ้ย วิ่งหนีได้ไหมคะ สับปะรดน้ำผึ้งวันนี้ขายกิโลกรัมละ45 บาท กล้วยน้ำว้าลูกสวยมากนี่คัดไซส์มาให้แล้วขายหวีละ50 บาทกล้วยน้ำว้า ก็ยังไงก็ยังมีเวลานะคะคุณลูกค้าที่อยากทาน ผลไม้สดๆนะคะ ที่แผนกอาหารสดรอบริการคุณลูกค้าอยู่นะคะนี่คุณลูกค้ากำลังเลือกซื้อลูกไหนขายดีมากลูกไหน ขายดีมากประโยชน์เยอะด้วยขายดีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะคุณลูกค้ายังไงวันนี้เพิ่งมาสดๆใครที่อยากทานแวะมาที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะคะรับรอง คุ้มมากไม่เสียเวลาคุณลูกค้ามาเลยใครอยากทานวันนี้ลาไปก่อนนะคะไลฟ์สดวันนี้รอบสุดท้ายแล้วคุณลูกค้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะก็ อย่าลืมมาซื้อผลไม้ด้วยกันนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ